แต่ผมว่าเลือดผสมมันเลี้ยงง่ายแล้วราคามันไม่สูงมาก
อืม
ถ้าเป็นเลือดร้อยมันก็อย่างว่าต้นทุนมันเยอะ
ครับ ครับแล้วอนาคตของตัวเองกับวัว คิดว่ายังไงต่อไปต่อหรือว่า เรื่อยๆ
ก็ไปต่อเรื่อยๆนะครับ
อืม
มันยังไปได้อีกนานครับสายนี้
มันยังไปได้อีกนานใช่ไหม
ครับ เพราะว่ายังไงคนก็ยังกินเนื้ออยู่
อ่า
มันก็ยังไปได้เรื่อยๆครับ
ครับ ก็คือความหมายคือแนะนำสายเนื้อดีกว่า
ใช่ครับสายเนื้อมันไปได้ตลอด
ครับครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัวมาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้ผมพาพี่น้องมาเยี่ยม คอกบ้านๆนะครับคอกบ้านๆแต่ว่ามันมีเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับตรงนี้ทำเป็นแค่อาชีพเสริม นะครับนะทำเป็นแค่อาชีพเสริมแต่ว่า เลี้ยงทั้งต้นน้ำแล้วก็ผันตัวเองมาเป็นนายฮ้อยเมื่อประมาณสักปี2ปีที่ผ่านมาเดี๋ยวจะพามาสอบถามรายละเอียดการเลี้ยงแล้วก็การเป็นนายฮ้อยของพี่เขาเนี่ย มาดูว่าพี่เขาเนี่ย ทำงานยังไงทำยังไงบ้างกับการเลี้ยงวัวนี้นะครับนะโอเคครับมาเจอกันกับเจ้าของฟาร์มเลยครับ สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
ครับผมพี่แนะนำตัวนิดนึงครับชื่ออะไรครับ
ผมชื่อหมึกครับ
ครับผมพี่หมึกเนาะ
ครับ
ที่นี่เขาเรียกหมู่บ้านอะไรพี่
ที่นี่มาประชันครับ
มาบประชันนะพี่น้องนะ
ครับ ตำบลโป่ง
ตำบลโป่ง อำเภอ
บางละมุงครับชลบุรี
บางละมุงชลบุรีนะครับพี่น้องครับแถวแถวเนี่ยบางละมุงเนี่ยมีการเลี้ยงวัวเยอะมากๆพี่น้องตอนนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าผมยังไปได้ไม่ทั่วเท่าที่ มีการเลี้ยงอยู่ พี่หมึกครับเลี้ยงวัวมากี่ปีแล้วพี่
ผมเลี้ยงมาย่าง5 ปีแล้วครับ
ประมาณ5ปี
ครับ
อาชีพหลักๆทำอะไรฮะตอนนี้
ซ่อมมอไซค์กับทางเครื่องเสียงรถยนต์ครับ
อ๋อเนี่ยฮะพี่น้องครับไม่เข้ากันเลยนะพี่น้องนะ <laughs> ปกติเนี่ยผมจะไปเห็นแบบว่าเลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่ชน ทำมวยประมาณนี้ที่เกี่ยวกับวัวแต่ว่าพี่เขาเนี่ยซ่อมมอเตอร์ไซค์แล้วก็ อะไรอย่างหนึ่งนะเครื่องเสียงรถยนต์
เครื่องเสียงรถยนต์ครับ
ครับผม ตอนนี้ในคอกพี่มีกี่ตัว
ตอนนี้มี8 ตัวครับ
ตรงนี้คืออาชีพเสริม
ครับ
อาชีพเสริมแล้วเห็นบอกว่า มาเป็นผันตัวเองมาเป็นนายฮ้อยด้วย
ครับ
เมื่อประมาณสัก
เกือบ2 ปีครับ
ประมาณเกือบ2 ปีเอาเริ่มแรกก่อนพี่ทำไมถึงอยากเลี้ยงวัว
เริ่มแรกก็คืองานมันเริ่มน้อยครับงานเครื่องเสียงรถยนต์มันน้อย
ครับ
ก็เลยลองซื้อมาเลี้ยงเป็นลองเลี้ยงเล่นดูซื้อแม่ลูกมาคู่หนึ่ง
อืม ซื้อตอนนั้นซื้อพันธุ์อะไรฮะ
ซื้อบาร์มันครับ
บราหมันเลือดร้อยหรือเลือดผสม
เลือดผสมครับ
เลือดผสมเลย ซื้อมาประมาณเท่าไหร่ฮะตอนนั้น
ซื้อมา 39,500 ครับ
เป็นแม่ลูก
แม่ลูกตัวผู้
อืมแล้วยังไงต่อ
ก็เลี้ยงได้สักพักหนึ่งก็ซื้อมาอีกแม่หนึ่ง
ยังไม่ได้ขายใช่ไหมตอนนั้น
ไม่ได้ขายครับก็ซื้อมาอีกแม่หนึ่งแม่ลูกคู่หนึ่งก็เป็น 2 คู่
อืม ครับ ครับ
แล้วก็เลี้ยงไปได้ปีหนึ่งก็ขายลูก
อืม
ไป
ได้เท่าไหร่ตัวแรก
29,000
29,000รู้สึกยังไง
ก็คิดว่าคุ้มทุนครับเพราะว่าลูก
อืม
แม่มันก็เหลือแค่ ตกเท่าอกตกแค่10,000 กับ 500เราเลี้ยงมาปีหนึ่ง
อืม อืมก็เหลือทุนแค่แม่10,000 กว่าบาทใช่ไหมเพราะว่าเราขายลูกได้
ใช่ ใช่ปีที่สองมาแม่ก็กำไรแล้ว
ครับ ครับครับ แล้ว นายฮ้อยอ่ะที่ว่าจับมาขายไป
ก็เริ่มต้นก็เนี่ยครับก็คือมีนายฮ้อยมาซื้อเรา
อืม
เราก็ เขาซื้อไปแล้วเราก็ไปเดินเล่นตลาดราคาที่เขาซื้อเรากลับไปขายมันก็มีกำไร
อืม
เราก็เลยเริ่มซื้อ
เราทำบ้าง
ใช่
ตัวแรกเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ตัวแรกก็ดีครับก็ได้กำไรอยู่ พอประมาณ
อืม ประมาณเท่าไหร่บอกได้ไหม
ก็ตัวหนึ่ง2-3 พันนะครับ
อ่าอ่าอ่า
ก็พอได้อยู่
ก็เลย ก็เลยตั้งแต่วันนั้นมาก็เริ่มเรื่อยๆมาเลย
ใช่ครับมันก็หลังๆมามันก็มีอย่างว่าคือวัวมันขึ้นขึ้นลงลงมันก็มี
ซื้อมาขายไป ครับ
กำไรน้อยบ้างเสมอทุนบ้างแต่มันก็ไม่ขาดทุนก็ถือว่า
ครับ อืม เคยมีขาดทุนไหม
เคยมีตัวเดียวครับ
เป็นอะไรตรงนั้นตอนนั้น
มันเป็น วัวสาวๆครับมัน เวลาเชือกมันตึงเราดึงเชือกตึงปั๊บมันจะล้มนอนทันทีเลย
มันเป็นอะไรฮะอาการเนี้ยเออผมก็เพิ่งเคยได้ยิน
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับถามใครก็บอกไม่ได้ครับไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นจากอะไร
ครับ
เนี่ยพอเชือกตึงปั๊บมันจะล้มตัวทิ้งตัวนอนเลย
อืม
ทิ้งแบบล้มทั้งยืนเลย
อ้าว เหรอ
แล้ว เวลาทำอะไรย้ายขึ้นรถอะไรก็ลำบากผมก็เลย
อืม
ขาดทุนก็เลยขายทิ้งไป
อ๋อ
นั่นแหละครับมีขาดทุนตัวเดียวตั้งแต่ซื้อมา
อ๋อเขาจะแสดงอาการพันธุ์อะไรพี่ตอนนั้น
บามันเอ้ย บามันครับเป็นลูกผสม
บามันเลย
บามัน
อ๋อ
เชือกตึงปุ๊บ
อ่า
ล้มทั้งยืนเลยครับไม่ได้ลงนอนนะ
แล้วชักกระเดี่ยวไหม
ไม่ช้าครับแค่
แต่แนวนิ่งๆ
ล้มทิ้งตัวเลย
<laughs> เออผมก็เพิ่งเคยเจอ
ผมก็ไม่เคยเจอเหมือนกันเจอตัวนั้นตัวเดียว
<laughs> แล้วผู้รู้บอกว่ายังไงบ้าง
ผมก็ถามพ่อค้าที่ตลาดก็บอกว่ามันเป็นของมันเองมัน
เหรอ อ่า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 อาอ๋อก็มีแบบนี้ก็มีเนาะทีนี้แนวทางการเลี้ยงของพี่เนี่ยตอนนี้คือเลี้ยงแบบไหนอยู่
ผมก็ตัวเลี้ยงก็จะเลี้ยงบาร์มันผสมกับชาวเล่
ครับ
ครับแต่ตอนนี้ที่คอกทั้งหมดนี้จะใส่ ก็ใส่ตามสายครับแต่ตอนนี้จะใส่เป็น Beefmaster
อืม ก็มีทั้งยืนคอกมีทั้งปล่อยเล็มหญ้าอย่างนี้ป่ะ
จริงๆแล้วก็คือเป็นช่วงครับถ้าช่วงไหนที่หญ้าเยอะผมก็จะปล่อย
เป็นช่วง อ๋อ
ถ้าช่วงไหนหญ้าน้อยๆผมก็จะตัดเนเปียเพราะปลูกไว้ข้างหลัง
อ๋อตรงนี้เป็นที่ของเราเองใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ
กี่ไร่ครับ
7 ไร่ครับ
สวยมากพี่น้องเป็นสวนมะพร้าวแต่มะพร้าวเนี่ยจะดูห่างๆนะพี่น้องเนี่ยฮะ
ห่างครับเพราะว่ามันตายไปเยอะ
ครับแล้วด้านหลังนู้นก็เป็นหญ้าปลูกหญ้าใช่ไหมพี่
ใช่ครับเป็นเนเปีย
เป็นเนเปียปลูกไว้ประมาณกี่ไร่ครับผม
2 ไร่ได้ครับ
ประมาณ2ไร่กับวัวตอนนี้มีกี่ตัวนะ
ตอนนี้มี8ครับ
ครับผม พี่หมึกขอชมวัวตรงนี้หน่อย
ได้ครับ
สวยมากพี่น้องเนี่ยแม่พันธุ์ตัวนี้ นะฮะ สวยจริงๆครับตัวนี้ <coughs> อยู่กับพี่นานแล้วเหรอฮะเนี่ย
ตัวนี้อยู่มา ปีกว่าๆครับ
ให้ลูกกี่ตัวแล้วครับเนี่ย
อันนี้ผมซื้อมาซื้อ ลูกออกมาได้อาทิตย์หนึ่งอ่ะ
ครับ
ครับก็ซื้อมาเนี่ยลูกตัวนู้นนะครับตัวแดง ลูกยังอยู่แล้วตอนนี้แม่ท้อง7 เดือน
อ๋อครับพี่วัวครับ เนี่ยฮะ สวยไหมครับพี่น้องครับ สวยนะ ผมว่าสวยมาก พี่หมึกเห็นว่าวันนี้มีเปิดราคาด้วย
เอามีเปิดเลือดร้อยครับ
พาไปดูหน่อยครับตัวไหน
นี่เลยครับ
โอ้นี่พี่น้องครับ เป็น ตัวผู้เนาะ
ตัวผู้ครับ
อายุประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
อายุประมาณ9 เดือนครับ
ประมาณ9เดือน เป็น ลูกใครบ้างครับเนี่ยเป็นลูกใครตัวนี้
ตัวเป็นลูกพ่อทับครับแต่ว่าพ่อเป็นลูกของแมนโซ่ครับ
พ่อเป็นลูกของแมนโซ่แต่ว่าทับตัวมา
ครับ แม่เป็นสายเลือดของ
พ่อ
SK
อ๋อแม่เป็นสาย SK นะครับตัวนี้มี ตีเบอร์เรียบร้อย
ใช่ครับ
มีใบเพชร
มีใบเพชรครับ มีตำหนินิดนึงครับปลายหางมันขาด
ครับนี่ฮะ คือไม่ได้หลอกนะพี่น้องนะคือเจ้าของวัวบอกไว้เลยว่าตำหนิคือปลายหางขาด เนี่ยครับ เป็นวัวเทานะครับนะ
ครับ
เป็นวัวเทา สูงประมาณสัก เมต
เม็ด10น่าจะได้ครับ
รสิบเนาะผมก็ว่าประมาณนั้น จุดเด่นก็คือลำตัวยาวนะพี่น้องนะ ลำตัวยาว แล้วก็ได้ลึกด้วยตัวนี้ เปิดเท่าไหร่พี่เนี่ย
เปิดไว้35ครับ
35,000
ครับ
ต่อรองได้ไหม
ได้นิดหน่อยครับ
นี่ครับนี่ครับพี่น้องใครสนใจอนาคตพ่อพันธุ์คุมฝูงเลยตัวนี้ อายุประมาณเท่าไหร่นะพี่
ประมาณ9 เดือนครับ
ประมาณ9เดือนนี่ฮะ ใครสนใจสายเทา เอาให้ดูใกล้ๆนี่ครับ โลโก้เขาเป็นสัญลักษณ์อะไรพี่เนี่ย
ไม่แน่ใจครับผมก็ไม่ได้ถามด้วย
<laughs> แต่ว่าเบอร์ที่ขาจะเป็น004
ครับเขาก็เป็นตัวที่4ของฟาร์มเขาเหมือนกันครับ
ใช่ไหม เป็นตัวที่4ของฟาร์มเขา อันนี้ก็คือ เป็นพี่ซื้อมาขายไปเนาะตัวนี้เนาะ
ใช่ครับ
ใครสนใจก็ทักเข้ามานะพี่น้องนะ เบอร์โทรติดต่อพี่เบอร์อะไร
080
ครับ
2655
ครับ
034ครับ
ครับผม พี่หมึกนะครับนะ แล้วดูชาโลเล่ตัวนี้พี่น้องสวยจริงๆนี่ฮะ ตัวนี้สถานะเป็นไงพี่เปิดไหมตัวนี้
ตัวนี้ไม่ได้เปิดครับ
อ๋อตัวนี้ไม่ได้เปิดนะพี่น้องนะ
แม่ที่ฟาร์มครับ
ท้องไหม
ตอนนี้ผสมวันที่26ครับผ่าน2รอบ
โอ
ลูก้ได้3เดือนวันที่26พอดี
ลูกได้3 เดือนแล้วก็ผสมติดแล้วด้วยพี่น้อง นมยังตึงๆอยู่เลย <laughs> แต่ว่าติดท้องแล้ว แสดงว่าวัวที่นี่สมบูรณ์จริงๆแล้วก็แต่ละตัวเนี่ยแม่พันธุ์แต่ละตัวสวยๆทั้งนั้นเลยพี่น้องเนี่ยฮะ เป็นอีกที่หนึ่งเป็นอีกคอกหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ น่าสนใจมากๆสำหรับวัวแล้วก็วิธีการเลี้ยงที่นี่เนี่ยไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะครับนะเพราะว่า มีที่เป็นของตัวเองประมาณ7 ไร่ นะตรงนี้ก็แบ่งทั้งปลูกหญ้าด้วยแล้วก็ ปล่อยให้หญ้าเกิดเองตามธรรมชาติด้วย
นี่เป็นหญ้าปลูกครับเป็นลูซี่
อ๋อตรงนี้เป็นหญ้าปลูกเหรอ
ครับ
ที่ผมยืนอยู่นี่นะ
ใช่ครับเป็นลูซี่ทั้งหมด
นี่คือ เป็นแปลงลูซี่นะพี่น้องฮะเนี่ยฮะ เป็นแปลงหญ้าลูซี่อ๋อตัวผมนึกว่าเป็นหญ้าธรรมชาติ
หญ้าปลูกครับ
ปลูกเหมือนกันแล้ว
ครับ
ถ้ามีเวลาหรือว่าเวลานั้นก็จะปล่อยออกมากินเล็มเองเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ เนี่ยฮะ ผมเห็นชาโลเล่ตัวหนึ่งสวยๆพี่น้องอยู่ตรงป่าหญ้านู่นนะฮะตัวนั้นเป็นลูกของใครพี่หมึก
เป็นลูกตัวนี้ครับ
เป็นลูกของแม่นี้
เป็นพี่ของตัวนู้นครับ
อ๋อเป็นพี่ของตัวนู้น
ครับ
ไปใกล้ได้ไหม
ได้ครับตัวนู้น
พาไปดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
ไป เนี่ยครับพี่น้องครับนี่อีกตัวที่ผมบอกว่าสวยๆนะฮะตัวนี้เป็นตัวผู้นะพี่น้องอายุเท่าไหร่พี่เนี่ย
14 เดือนครับ
เปิดไหมพี่ตัวนี้
ยังไม่ได้เปิดครับเอาไว้ขายทำพ่อพันธุ์
อ๋อของ อ๋อเก็บไว้ทำพ่อพันธุ์
ครับ
ก็ รูปร่างใช้ได้เลยนะครับตัวนี้นะ สวยดีเหมือนกันครับผมเนี่ยฮะ เป็นแม่ของตัวที่มีเขาเมื่อกี้นี้
ใช่ครับ
นั่นนะครับ พ่อเขาคือ
อันนี้เป็นอุเตโอครับ
อ๋อนี่ครับโอ้ลูกอุเซโอนะครับพี่น้องครับเนี่ยฮะ สวยดีครับตัวนี้ อายุ10กี่เดือนนะ
14 เดือนเศษๆครับ
14 เดือนสูงประมาณ135
น่าจะได้ครับได้ครับ
ถึงไหม น่าจะได้เนาะ นี่ฮะดูหน้า ดูหัวครับนี่ฮะ ชาโลเล่เลือดสูง ต้องดูที่หน้าเนี่ยครับ จมูกสีชมพู ไข่ชมพูไหม
ชมพูครับนี่เครื่องครบ
ไข่ชมพูเครื่องครบสูตรเลยนี่คือ สายพันธุ์ชาโลเล่เลือดสูงนะครับหัวขน ปุกปุยเลยเนี่ยครับ สวยจริงตัวนี้คุ้นมากใช่ไหมพี่ไม่ดื้อเลยใช่ไหม
คุณครับตัวนี้ไม่ดื้อครับ
เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆครับพี่น้อง
เดี๋ยวดู
อันนี้พาชมวัวสวยๆเลยครับเนี่ยฮะ
ไหน
ชมวัวสวยๆดูท้าย นี่ฮะไข่ชมพูแป๊ด <laughs> เนี่ยฮะโอ้โหไข่สวยมากพี่น้องสองลูกเท่ากันเป๊ะเลย
เดี๋ยวดู
อนาคตพ่อพันธุ์ตัวนี้จะเก็บไว้เอง
ครับ
<laughs> เจ้าของจะเก็บไว้เองนะครับนะตัวนี้โอเคสวยมากๆสวยมากๆครับผม แล้วมีตัวไหนจะเปิดอีกไหมพี่
ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดครับรอให้มันอ้วนอีกหน่อย
อ๋อเปิดแค่ตัวเดียวเนาะ
ครับ
อ๋อครับผมครับผม ก็เป็นตัว
เลือดร้อย
เลือดร้อยเทา โบ๊ทไหมพี่ตัวนั้นไม่โบ๊ทเนาะ
ไม่โบ๊ทครับ
ไม่โบ๊ท เปิดไว้ที่ 35,000 เอ้ยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
35,000 ต่อรองได้เดี๋ยวผมพาไปดูอีกนิดนึงเมื่อกี้เขา ตกใจอาจจะกลัวนิดนึงเธอผมเดิน ค่อยๆมาเนี่ยฮะ นี่ครับ ยอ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  แป๊บหนึ่งลูก แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งครับ เยี่ยมเลยครับ เยี่ยมเลย เยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลยเนี่ยฮะพี่น้องครับ สวยไม่สวย ดูเอาครับผม 35,000 เป็นลูกของลูกชายคารูแมนโซ นะฮะทับตัวมา พ่อเลือดร้อยแม่ก็เลือดร้อยนะครับนะ ออกมาตีเบอร์เป็น004ของ ฟาร์มอะไรผมไม่แน่ใจนะฮะโลโก้ฟาร์ม พี่น้องดูชัดๆเลยนี่คือโลโก้ฟาร์มนะครับนะ โอเคเดี๋ยวช่วงสุดท้ายเดี๋ยวคุยกับพี่หมึกต่อนะครับนะ พี่วางแผนไว้ยังไงกับการเลี้ยงวัวครับผม
วางแผนไว้ยังไงก็
ครับ
ตอนนี้ผมว่าคือถ้ามือใหม่อยากจะเลี้ยงผมก็แนะนำเป็นแม่ลูกครับ
อืม
มันคืนทุนไว
ครับ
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 ถ้าเป็น แต่ผมว่าเลือดผสมมันเลี้ยงง่ายแล้วราคามันไม่สูงมาก
อืม
ถ้าเป็นเลือดร้อยมันก็อย่างว่าต้นทุนมันเยอะ
ครับ ครับแล้วอนาคตของตัวเองกับวัว คิดว่ายังไงต่อไปต่อหรือว่า เรื่อยๆ
ก็ไปต่อเรื่อยๆนะครับ
อืม
มันยังไปได้อีกนานครับสายนี้
มันยังไปได้อีกนานใช่ไหม
ครับ เพราะว่ายังไงคนก็ยังกินเนื้ออยู่
อ่า
มันก็ยังไปได้เรื่อยๆครับ
ครับ ก็คือความหมายคือแนะนำสายเนื้อดีกว่า
ใช่ครับสายเนื้อมันไปได้ตลอด
ครับครับ ไม่อยากลองเลือดร้อยบ้างเหรอพี่
ผมว่าต้นทุนมันสูง
<laughs>
ผมชอบนะผมว่าม
ครับ อืม
ันสวยดีแต่ว่า
ครับ
มันคือเรา มันไม่ใช่สายของเราอ่ะมันเราเข้าเวลาเราขายเราขายลำบากครับ
อืมอืม ครับครับ
ถ้าเป็นเลือดผสมเนี่ยเราขายง่าย
ครับ
ราคามันไม่สูง
ครับ
ถ้าเป็นเลือดร้อยเวลาขายครับมันต้องเป็นสายครับมันจะขายง่าย
อืมอืมอืม
อย่างเป็นฟาร์มใหญ่ๆเงี้ยมันก็มีแต่คนสนใจแต่อย่างเราฟาร์มเล็กๆเขาก็ซื้อเราไม่ได้เท่ากับฟาร์มใหญ่ๆแล้วครับ
ครับ อืม ผมเห็นด้วยเลยเห็นเพราะว่า จากประสบการณ์ที่ไปเจอมาเนี่ยส่วนมากฟาร์มเล็กๆก็จะโดนกดบ้างโดนอะไรหลายๆอย่างนะฮะ
ใช่ครับ
กดนี่คือกดเรื่องราคานะพี่น้องนะเพราะว่าฟาร์มไม่ดัง
ใช่ครับ ใช่
อืม
เขาซื้อเราไปเท่านี้พอไปอยู่กับเขาเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเจ้าของปั๊บมันราคามันก็ไปอีก
ครับ นี่คือ วงการแท้ๆนะฮะคนในก็จะรู้ดีแต่ว่าพี่แกแนะนำว่าถ้ามือใหม่อยากจะเลี้ยงเนี่ยคือมาเล่นสายเนื้อดีกว่าแล้วก็วิธีการซื้อคือซื้อแม่ท้องหรือไม่ก็ซื้อแม่ลูก
ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่
โอเควันนี้ขอบคุณมากพี่ครับผม
ครับครับ
ครับครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่น้องครับเป็นยังไงบ้างครับวันนี้พามา ชมแล้วก็พามาขอความรู้นะครับจาก คนที่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงวัวมา 4-5 ปีนะครับแล้วก็ เลี้ยงทั้งต้นน้ำแล้วก็ ตัวเองก็เป็นนายฮ้อยด้วยนะครับจับวัวซื้อมาขายไปก็พออยู่ได้นะครับเป็นอาชีพเสริมนะครับอาชีพหลักของแกก็คือ ซ่อมรถแล้วก็ทำเครื่องเสียง ผมว่ามันไม่ค่อยแบตกันเท่าไหร่แต่ว่าพี่แกก็ทำมาแล้วประมาณ 5-6 ปีนะครับประมาณนี้ประมาณ 5 ปีนะครับก็คิดเห็นยังไงกับคลิปนี้ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาครับผมวันนี้พูดจาภาษาวัวขอบคุณและสวัสดีครับ